การท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดกิจกรรม ร้อยเอ็ดปั่นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอโพธิ์ชัยโดยเฉพาะแหล่งค้นพบซากฟอสซิลหอยที่ภูกุ้มข้าวนะครับซึ่งมีการพัฒนาการมาเป็นลำดับจนปัจจุบันรวมทั้งดำเนินการตามแนวทางแบบ ชีวิตวิถีใหม่ ที่อำนวยความสะดวกนะครับในการวางแผน เขตพื้นที่ทั้งหมดในการจัดโครงการนะครับและที่สำคัญครับกราบขอบพระคุณท่านสสดร.ฉลาดคำช่วงพร้อมหลายอย่างครับวันนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วนะครับกับผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่าน
ท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านหัวหน้าส่วนราชการอำเภอท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตลอดจน กำนันผู้ใหญ่บ้าน ร้อยเอ็ดปั่นม่วนชวนเบิ่งหอย130 ล้านปีของอำเภอโพธิ์ชัยในวันนี้นะครับท่านผู้การจังหวัดกิจกรรมในเช้านี้ได้เนื่องจากว่าท่านต้องไปเป็นประธานในการคนท่านหน่อยนะครับ ถนนหนทางจะดีไม่ดีอยู่ที่ท่านนั่นแหละเพราะท่านเป็นกำนะครับขอบพระคุณพี่น้องที่มาจากหลายท้องที่นะครับขอต้อนรับสู่จังหวัดของพี่น้องชาวโพธิ์ชัยที่ทุกคนได้มาร่วมมือกันอย่างจริงจัง โรงพยาบาลภาพแล้วก็อย่าลืมในเรื่องที่จะต้องป้องกันตนเองด้วยนะครับเพราะว่า
นะครับก็จะนำพวกเราเริ่มจากจุดปล่อยตัวนะครับจุดสตาร์ทรถที่จะอำนวยความสะดวกระหว่างทางนะครับรถท่านดร.ฉลาด ทักทายพี่น้องชาวทุ่งเขาหลวงนะครับ ซึ่งอาจจะมีมากกว่า ปั่นม่วนนะครับร้อยเอ็ดปั่นม่วนชวนเบิ่งหอย130 ล้านปีได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อย ขอเรียนเชิญทุกท่านครับ สุขภาพร่างกายสุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องปั่นเอาเองนะครับขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าเรา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ร่วมกับขบวนด้วยจ่าดอนออกมาเยอะครับทั้งพระปิดตาพระเปิดตานะครับทั้งพระรอดนะครับทั้งกลุ่มมหาวันกูใหญ่ ทุ่งนเรศวรก็มา ดังนั้นก็ขอเรียนเชิญทุกท่านครับ
ครับค่อยๆไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ภูคุ้มข้าวอีกหนึ่งจุดนะครับพี่น้อง พบกับเราสองคนได้ที่ลานภูคุ้มข้าวนะครับเราจะล่วงหน้าไปรอท่านอยู่ผมมาด้วยดู โอ้ท่านล่อมันพดตัวนั้นว้ายพอปันกระเทย <laughs> <laughs> โอ้มานั่มนะครับ ก็ เรื่อยๆตามมาเรื่อยๆนะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องจูงไปหาร้านนะครับมาแซวของเราโดยการรับรองจากเสือโพชัยอภินันทนาการจากร้านค้า ตามมาเลยครับตามไปเลยเพื่อภาพอันสวยงามนะครับ ต่อแขนสีเขียวฮัลโหล ยู อยู่มันตื่นเศร้าแท้